อุ้ยเปลี่ยนรถบ่อยจังวะ
ชอบมามาอวดพี่
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะเอามาอวดเราเราก็จะแบบประหลาดใจกับของเขามากเลย
อ่า
โอ้ไอ้เพื่อนเราคนนี้ทำไมมันเจริญรุ่งเรืองเหลือเกินมันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกินใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะเราก็จะแบบ feel นะอุ้ยเออรวยเว้ยเออดีดีงามเยอะดีดีดี
ยืมทั้งนั้น
แล้วเขาก็มาบอกทีหลังว่ายืมมั่งเช่ามั่งอะไรอย่างเงี้ย
ยืมเอามาอวดกัน
แต่นี่อยู่ในตารางการแบบ แบบสมมติผมออกรถเนี่ย วันไปไหว้พระก็วันหนึ่งวันอวดเพื่อนนี่หนึ่งวันเลยนะต้องเตรียมตัวว่าเฮ้ยอยู่บ้านนะว่าเดี๋ยวขับไปจอดหน้าบ้านปุ๊บแล้วกดออดมันต้องออกมาตื่นเต้นกับรถเราแน่นอนอะไร
วันหนึ่งวันเต็มเต็ม เขาต้องมา
อ่า
เงี้ยเป็นแบบนั้นเลย
ดีไซน์ไว้เลย
ใช่ครับดีไซน์ไว้ก่อนเลย
ได้ข่าวว่าทอยนี่ เอ่อได้รถมาปุ๊บต้องขับไปให้ปอนดูก่อนเลย
คือด้วยความที่ชอบรถเหมือนกันครับจะชอบเรื่องความเร็วแล้วก็ชอบเรื่องรูปแบบของรถ
อืม
แล้วเวลาแล้วผมมันจะเป็นคนที่เปลี่ยนรถบ่อยที่สุดในบรรดาสองคน
อ่า
เวลาได้รถคันใหม่มาหรือว่าแบบสมมติรถผมเอาเข้าศูนย์ผมก็จะชอบไปหาบริษัทเช่ารถ
อ่ะ
จะเช่ารถเปิดประทุนรถอะไรประหลาดๆอ่ะ
อ่ะ
นี่
แล้วก็จะเอามาอวด
อ่านี่นี่อันนี้
แล้วก็มาหลอกมันว่าซื้อไอ้นี่มันก็จะ
ใช่
อ่า
หูลังคาเปิดประทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
โอ้
นี่ขายดูโง่เลยทีนี้ดูประหลาดใจกับสิ่งที่เอามาเลยทีนี้
กลับบ้าน ไม่แบบมึงชอบชื่นชอบชื่นชอบ
ชื่นชอบ
ไม่คือ คือผมเป็นคนชอบรถครับไม่ว่าจะรถแบบทรงไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันดูเท่เราก็จะแบบเฮ้ยเท่ว่ะอะไรอย่างงี้เขาก็จะอย่างที่เขาเล่าว่าเดี๋ยวเขาไปเช่ามามั่งเดี๋ยวไปยืมคนนี้มามั่งอุ้ยเปลี่ยนรถบ่อยจังวะ
ชอบมามาอวดพี่
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะเอามาอวดเราเราก็จะแบบประหลาดใจกับของเขามากเลย
อ่า
โอ้ไอ้เพื่อนเราคนนี้ทำไมมันเจริญรุ่งเรืองเหลือเกินมันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกินใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะเราก็จะแบบ feel นะอุ้ยเออรวยเว้ยเออดีดีงามเยอะดีดีดี
ยืมทั้งนั้น
แล้วเขาก็มาบอกทีหลังว่ายืมมั่งเช่ามั่งอะไรอย่างเงี้ย
ยืมเอามาอวดกัน
แต่นี่อยู่ในตารางการแบบ แบบสมมติผมออกรถเนี่ย วันไปไหว้พระก็วันหนึ่งวันอวดเพื่อนนี่หนึ่งวันเลยนะต้องเตรียมตัวว่าเฮ้ยอยู่บ้านนะว่าเดี๋ยวขับไปจอดหน้าบ้านปุ๊บ
วันหนึ่งวันเต็มเต็ม เขาต้องมา
แล้วกดออดมันต้องออกมาตื่นเต้นกับรถเราแน่นอนอะไรเงี้ยเป็นแบบ
อ่า
ดีไซน์ไว้เลย
นั้นเลย ใช่ครับดีไซน์ไว้ก่อนเลยครับ
คือเขา react เยอะเหรอหรือไง
แต่จริง
ไม่เชิงพี่แต่มันเหมือนเป็น feel เหมือนแบบคนชอบรถไงเราเอารถมาเรารู้กันว่าเขาจะแบบตื่นเต้นกับสิ่งที่เราแบบเอามาโชว์อะไรอย่างงี้
รู้กันไง
แล้วมันของเพื่อนเราไงฮะเราจับอะไรหลุดอะไรตรงไหนมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วไงเราก็ยิ่งประหลาดเรายิ่งอยากดูเลย
วันนี้กูไม่ต้องนั่งรถ
เวลาเรามีของของเราแล้วเพื่อนเราฮือฮากับมาเนี่ยเรารู้สึกดีใช่ใช่โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะ
โอ้เราจะรู้สึกดีรู้สึกดีครับรู้สึกดี ไม่แล้วประเด็นคือมันเป็นเพื่อนที่เรารู้กันว่าเราไม่ได้มาโชว์
ใช่ใช่
เราแค่เอามาแบบให้ดู
คือมันก็ไม่มันก็เหมือนโชว์แหละ ก็รุ่นพวกเราเมื่อก่อนนะต้องต้องรถแพงใช่ไหมเดี๋ยวนี้แข่งกันโชว์รถถูกแล้วอ่ะ
เป็นไง
ไอ้หอยอะไอ้หอยไอ้หอย
ไอ้
ไอ้หอยคันใหม่อ่ะ
ไอ้หอย
โอ้โหดีไปนั่งดูกันเป็นชั่วโมงเมื่อก่อนรถแพงๆไม่ดูกันเป็นชั่วโมง
อันนี้มาถึงเดี๋ยวนี้รถถูก
ถูกประหยัดดี
ได้มาถูกยังไงเพราะอายุมาก
เออ
อ๋อ
ขึ้นอายุมากขึ้นนะ ฟิล์มดำ
อืม
แอร์เย็นเพลงเพราะจบ
เย็น ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันแค่นั้นเพราะว่ามัน
อ่าจริงจริง
เออ
มันมันไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแล้วไง
ครับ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 
ถูกป่ะก็เดี๋ยวนี้แต่สมัยก่อนไม่ได้
ครับพี่
ไม่ได้
ต้อง
ใคร
เลย
สวยต้องแรง
ที่ยังไม่เคยมีเราต้องมีก่อนอะไรเงี้ยใช่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ไหวแล้ว
เออ ก่อนเลยอ่าอ่า ไม่แต่เอาสนองตัณหาไปสนองตัณหาไปยังยังอยู่
ครับ